This is the wall of Chinese who live everywhere on this. มีรูปคุ้มแมวด้วยเห็นหรือยัง And we, and there a n we love Thai food. เรารักตลาดน้อย if you come to this u i v e r s i t y มันผอมเลยอะ if you come to university at one is to alley you can see this picture and now we walk to o r the c h o t of crisp ไทยพีเพิร์ลคลาววัดคาราวาคาราวาเทมโปแคทอริกเทมเพิร์ด that my mother born this place พี <is> a, ่ร์นะล่าวาชเชอร์เรียคอร์แมรี่แมรี่เชอรเนี่เหรอพี่ติ่งพี่แม่สิมเรียนที่นี่อ่ะแต่นี้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนแมรี่วิทยาโรงเรียนกุหลาบวิทยา ไม่ให้เห็นกับขยะ,ยะขยอืมกว่าเรื่องเกี่ยวกับโควิดหรือเปล่า We c a n go out. We, we c a n come in because it's all it is c o s e นี่ไงข้าเรือมีที่เข้าแล้ว <Okay. S 1> ไงเห็นเรือด่วนด้วย oh. ต้องไปเข้าอีกทางหนึง่ง ไหนอะภาพวาดพี่ติ่งต้องเดินไปดูภาพวาด